อ่ามีปลาฉลาม อ่าจะหนีไปไหน เอาแล้วครับปลาฉลามมันจะกัดตูดหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วอุ้ยปลาฉลามมาแล้วครับกัดแน่เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้ฮาโลวีนแล้วครับเรามีฟักทองปริศนาครับเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่าข้างในฟักทองปริศนานี้มีอะไรลองดูกันสิให้น้องดูด้วยนะว่ามีอะไรครับไหนเปิดด้วยกัน เรามาดูสิอุ้ยอะไรอะไรอ่ะ
ลูกโป่ง
เฮ้ยเรามีลูกโป่งลูกโป่งยาวแบบเนี้ยแล้วเรามีที่สูบไหมพี่ฝน
มีมีทั้งสองอันเลย
พี่ฝนเอาที่สูบมาเหรอไหนอ้าวมีที่สูบด้วยครับเราจะมาสูบลูกโป่งกันทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหมีที่สูบด้วย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลอยมาลุงถือไว้ให้นะนี่อาเธอเล่นลูกโป่งไหมนี่อาเธอดูพี่เขาเป่าพี่ฝนเป่าแล้ว อ้าวได้แล้วครับสองคนอุ้ยแบบยาวนะครับเป็นลูกโป่งแบบยาวด้วยแล้ววันนี้เรามีลูกโป่งเยอะเลยนี่เพื่อนๆดูสิ โอ้โห น้องอาเธอร์ครับอยากได้ไหม อ่าเดี๋ยวจะให้น้องเล่นด้วยนะนี่เราจะเป่าเล่นกันเล่นกันในน้ำแบบนี้เลยนะน้ำคลองแบบนี้เลยอ่ะสวยงามมากพี่ฝนได้แล้วเหรอ อุ้ยพี่ฝนได้แล้วอาเธอร์ครับระหว่างที่พี่ๆเขาเป่าโป่งกันอยู่นะเราอะเราไปสำรวจกันไหมว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ด้วย
ไป ไปเร็วไปเร็วอ้าวมาถึงก็เจอเลยเหรอ ไหน
อุ้ยไข่เต่า
เจอไข่
ไข่เต่า
ไข่ ไข่เต่ามีเต่าด้วยครับ อุ้ย ไหนดูสิอู้มีไข่เต่ามีไข่เต่าสองอันพี่ฝน
ไปต้ม
อุ้ย อาเธอร์เอาไข่เต่าไหมอ่ะเอาอาเธอร์เอาไป โอ้โห นี่แล้วมีเต่าด้วยนะเต่าตัวใหญ่เอาเอาเต่าไปด้วยครับเอาเต่าไปด้วย เอา เราจะเอาเต่าไปไหนกันพาไปลงน้ำเหรอเราจะพาเต่าไปลงน้ำเหรอครับ ไหน มาพี่เอ๋ยปล่อยมาโอ้ยเต่าเขาลอยมานี่แล้วอะ
ลอยเร็วมาก
จับจับจับไว้จับไว้นี่อ้าวอาเธอร์เจออะไรอีกแล้วอะไหนอะ ดูสิ อ้าว
เฮ้ยอ่ะเธอปลาฉลาม
ปลาฉลามไหน อุ้ยอะไรลอยมา อะไรครับพี่เอ๋ยปลาฉลามโอ้โหอาเธอร์กลัวไหมนี่ระหว่างที่น้องคนนี้เล่นอยู่นะครับอ่ามีปลาฉลาม อ่าจะหนีไปไหน เอาแล้วครับปลาฉลามมันจะกัดตูดหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วอุ้ยปลาฉลามมาแล้วครับ น้องคนนี้เขาหนีอยู่เอา เฮ้ยกัดแน่เฮ้ยเฮ้ย กัดไหนเอามือมาให้กัดก่อนหนึ่งครั้งเดี๋ยวให้แค่ขอกินนิ้วหน่อย เอานิ้วขาดไหมไหนดูสิ นิ้วขาดเปล่าไหนทำนิ้วให้ดูหน่อยอุ้ยนิ้วขาดเอางั้นรับไปเลยครับ นี่ปลาฉลามของเล่นไปเราไปเล่นน้ำกันต่อ พี่ฝนเสร็จยังเป่าลูกโป่งอ่ะ โอ้โหได้สองอันแล้วเหรอเอาละครับตอนนี้เราได้ลูกโป่งแล้วสองสามอันเลย คนนี้ทำอะไรต่อ
เล่น
เล่นน้ำน้องอาเธอร์อ่ะน้องอาเธอร์ตักน้ำอะครับ
สีเขียวสีม่วง แล้วก็นี่น้ำเงิน
แล้วก็เทตักน้ำแล้วก็เทแบบนี้เลยเหรออาเธอร์ครับ ตักน้ำใส่ นี้หน่อยสิอ่ะตักน้ำใส่หน่อย โอ้โหเต็มยังดูสิยังไม่เต็มเลยเอามาอีกครับ อ่าตักให้เต็มไปเลยนะเต็มฟักทองเลย เต็มยังยังไม่เต็มเอาอีกนิดนึง โอเค ช่วยกันช่วยกัน
เหลือง
เร็วใกล้จะเต็มแล้ว เอาอีกนิดนึง โอ้เต็มแล้วฝาอยู่ไหนไปเอาฝามาปิด
อยู่กับพี่ฝน
เอาเธอปิดฝาหน่อย
เบิด
เอาปิดไว้ปิดไว้ อ่าพอปิดเสร็จคนนี้ถือเลยครับนี่เราจะถือ อาเธอร์ดูอะไรนี่อาเธอร์อุ้ยอุ้ยเขาไหลออกมาด้วยดูสิอุ้ยน้ำไหลน้ำฟักทองไหลครับเพื่อนๆ
ไปใส่หัว
อุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยโดนหัวโดนหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำฟักทองไหลจริงๆโอ้โหอ่าแล้วไหลมาไหลมาไหลหัวไหลหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา อ่าอาเธอร์ครับไปรดน้ำต้นไม้กันเราปลูกต้นไม้ไว้นี่นี่ครับนี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ต้นไม้อยู่ตรงนี้ครับ อ้าวรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวสิเราต้องเราต้องเปิดฝาก่อนสิเปิดฝา มาลุงเปิดให้ มา อุ้ยอุ้ยร่วงร่วงเอาเอา เทเลยครับเทรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ เอาโอ้ยอุ้ยต้นไม้ตายแล้วมั้งล้มแบบเนี้ย มีมีอยู่นิดนึงอะ รดน้ำต้นไม้ก่อนเทลงไปเลยต้นไม้เราจะได้โตโตโอเค สุดยอด อาเทศตักน้ำเหรอ เอารดอีกรดอีกรดเสร็จยังเสร็จแล้วมานี่ลุงจะบอก เอาอาเธอร์ครับลูกโป่งลอยมานี่แล้ววะจับไว้นี่ลุงจับได้แล้วลุงก็มีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งด้วยเนี่ยเนี่ยกุ้งอ่ะหุยอาเธอร์ครับเราเจอกุ้งครับอาเธอร์นี่ อุ้ยจับไปแล้วเหรอเราจับได้เหรอไหนมาให้ดูหน่อยกุ้งอ่ะโอ้โหเรามีกุ้งด้วยไหนดูสิ
ไหนพี่ออยดู กุ้งล็อบสเตอร์ไม่ใช่
อุ้ยกุ้ง ล็อบสเตอร์น่ากินมากเลย เราเอาไปปิ้งกันไหมอาเธอร์
เอาไปปิ้ง
เอาไหม เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาจับจับสัตว์น้ำไปปิ้งกันไหมอันไหนที่มันกินได้อะเนาะไปอาเธอร์อาเธอร์ทำอะไรอยู่อะ
ปิ้งกลางแดด
เป่าลูกโป่ง
เฮ้ย
อาเธอร์ลองเดินมาดูอีกสิลุงเจออะไรไม่รู้
เฮ้ย
เนี่ย อะไรอะอุ้ย ไหนให้ลุงดูหน่อย ปู ใช่ไหมใช่ปูไหม
หนีบไหมหนีบไหม
มันคือปูไหนดูหน่อย โอ้ยโอ้ยอาเธอร์อาเธอร์มันกัดมันกัดมันหนีบปูโอ้ยปูมันหนีบลุงโอ้ยจับจับดึงหน่อยโอ้ยช่วยด้วยโอ้โหอุ้ย ระวังมันกัดนะ ไหนอาเธอร์โดนกัดเปล่า
ฝนปูฝน
เอาอาเธอร์จิ้มเหรอไหนลองจิ้มดูสิหนีบเปล่า จิ้มตรงจิ้มตรงกล้ามเขาสิถ้าเราจิ้มตรงกล้ามเขาอ่ะเขาจะหนีบไหมพี่ฝนอุ้ยหนีบไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีบหนีบหนีบอุ้ยหนีบ เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันหนีบเอาอาเธอร์อุ้ยไหนอาเธอร์ลองจิ้มมั้งสิ อาเธอร์ลองจิ้มไหนโอ้ยโอ้ยหนีบอาเธอร์โอ้โหอุ้ยหนีบโอ้ย แสดงว่าปูตัวนี้โหดเราจะเอาไปย่างกันพี่ฝนเก็บไว้เอาไปไปย่าง ไป นี่เก็บไว้ โอ้โหใส่หัวได้โอ้โหนี่ให้น้องคนนี้เล่นไปเลยนะเล่นน้ำกับลูกโป่งไปเลยนะ มานี่อาเธอร์เดี๋ยวลุงจะปล่อยลูกโป่งมาแล้วอาเธอร์เตรียมจับให้ได้นะนี่อาเธอร์ลุงจะปล่อยลูกโป่งไปให้นะเตรียมจับนะไปยืนตรงกลางสิไปยืนตรงกลาง อ่าเราจะเตรียมจับกันนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วนะอาเธอร์เอาแล้วนะหนึ่ง เอาหันมาทางนี้ดิหนึ่งสองสามไปแล้วลูกโป่งไปแล้วครับใครจะจับได้ เอาแล้วลอยไปหาใครอะเนี่ยลูกโป่งลอยไปหาใครไปหาอาเธอร์เหรอจับจับจับไว้จับไว้จับเย้ จับได้แล้วโอ้โห นี่วันนี้ครับเด็กๆเรามีปูด้วยอาเธอร์รู้จักปูไหม มาเดี๋ยวลุงจะปล่อยปูไปนะอาเธอร์รับให้ทันนะ เอาไปแล้วครับปูไปแล้วเอาจับจับอาเธอร์จับปูเร็วเดี๋ยวปูหนีจับจับ เอาจับครับจับ ไปแล้วอุ้ยจับได้ด้วยไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โห ต่อไปต่อไปนะเรามีปลาฉลามด้วยอุ้ย จับปลาฉลามให้ได้นะไปแล้วครับปลาฉลามไปแล้วอาเธอร์จับจับ อุ้ยอุ้ยล้มล้มอุ้ย งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเธอร์ด้วยนะอาเธอร์ตัวน้อยตัวเนี้ยอาเธอร์บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ บ๊ายบายโอเคครับไปพี่ฝนกลับบ้าน บ๊ายบายกลับบ้านกันดีกว่า